รับฟังการสวดมงคลคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัต เทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากา เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภะคะวะโต โคอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติพหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโคลสเสนมาลังทันนาทิธรรมวิธินาจิตวะโมนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมารติเลกมภิยนจิตสัมภรัตติงโคลัมปนาลวกมักขมทัตยาคังขันติสุทตวิธินาจิตวาโมนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิลิงขจวรังอติมาตาภัวตังทวกิจากรรมสเนียวสุธาลุนันตังเมตตัมปุเสกวิธินาจิตวาโมนิน ตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอุกขิตตคาคมติหัตถสุธาลุนัน ทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอิทธิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานกะธมุทรังยุวคัพพินิยาจินจายทุนทวจนังจนกายมัตเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง ทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปเทียปชลิโตจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุนทังมหิทิงปุตเตนะเทลพุทธเคนธรรมาปยัน อิทุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทติพุทธเคนสุทัตถหันทังพลัมมังวิสุนติจุติมิทิภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุนตชยมังคลาอันทคาทายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีตวะนันเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโลสปัญโย มหากาลุนิโกนาโทหิตายสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังจิยันโตโพธิยาโม สัพกยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันเกสีเสปทวิปงคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติตุนักขันตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทะกินังกายกัมมังวาจากัมมังอปทักกินังอปทักกินังอมโนกัมมังอปนิทิเตปทักกินาปทักกินานิกัตตวานลพันตเท ปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง พระเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต